สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำนิทานธรรมะ จากหนังสือแพรวิเศษฉุดช่วย เรื่องศีลสี่ประการของท่านฝาเอี่ยน ในสมัยราชวงศ์ซ่ง มีพระนานาจารย์ท่านหนึ่งชื่อว่าเคอฉิน และมีอีกชื่อหนึ่งคือพระนานาจารย์ฝอกัวหวนอู้นั่นเอง ในขณะที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสของวัดไท่ผิงแห่งเมืองซูโจวนั้น เป็นเพราะอาจารย์ของท่านคือพระนานาจารย์ฝาเอี่ยน ได้เคยกล่าวไว้ว่า ในเมื่อเจ้าเป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้ อาจารย์ก็จะให้ข้อตักเตือนกับเจ้า ซึ่งก็คือศีลสี่ประการของท่านฝาเอี่ยนนั่นเอง ศีลสี่ประการนั้นได้แก่ หนึ่ง อำนาจอย่าใช้จนหมด หากใช้อำนาจจนหมด ภัยก็จะมาถึง สอง บุญวาสนาอย่ารับจนหมด หากรับบุญวาสนาจนหมด บุญสัมพันธ์ก็จะถูกตัดขาด สาม ระเบียบแบบแผนอย่าทำจนหมด คนเราใช้ชีวิตบนโลก หากทำตามระเบียบจนหมด ก็จะมีความยุ่งยากตามมาไม่จบไม่สิ้น สี่ คำพูดที่ดีอย่าพูดจนหมด หากพูดคำพูดที่ดีจนหมด ก็จะกลายเป็นแค่คำธรรมดา จืดจางไร้รสชาติ เมื่อท่านฝอกัวได้ถือตามศีลสี่ประการนี้ ก็ทำให้เพิ่มพูนปัญญาขึ้น สุดท้ายจึงได้เป็นลูกศิษย์วิถีแห่งจิตของท่านฝาเอี่ยน ได้เป็นศิษย์รุ่นที่สิบในพระพุทธศาสนาฝ่ายเซน นิกายหลินจี้ ท่านยังได้ประพันธ์หนังสือปี้เอียนลู่ ซึ่งสูงส่งลึกซึ้งแยบยล และได้เป็นพระนานาจารย์ใหญ่ในสมัยราชวงศ์ซ่งด้วย คำอธิบาย ศีลสี่ประการของท่านฝาเอี่ยน เป็นสิ่งชี้ความสว่างทางปัญญาอย่างมาก ให้แก่คนทั้งหลาย หนึ่ง อำนาจอย่าใช้จนหมด ในความเป็นจริงนั้น คนเราจะคล้อยตามสถานการณ์ และไปกระทำเรื่องราวบางอย่าง แต่มันเป็นภาวะวิกฤต ในขณะที่ราบรื่นที่สุด และชะตาชีวิตดีที่สุดนั้น โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็จะเกิดการกลบฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความพินาศย่อยยับเอาไว้ ไม่ใช่ว่าเมื่อเราอยู่ในภาวะไม่ราบรื่นแล้ว จะเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่โชคดี แต่ในขณะที่มีอำนาจหรือรุ่งเรืองอยู่นั้น เราก็ได้หว่านเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความโชคไม่ดีเอาไว้เองแล้วด้วย ดังนั้นพระศาสดาเหล่าจือจึงได้กล่าวไว้ว่า การรักษาเต็มเปี่ยมไว้ ไม่เท่าการรู้จักพอ คาดหมายให้แหลมคม ไม่อาจรักษาไว้ได้ยาวนาน มีทรัพย์สินมากมาย ไม่มีใครสามารถรักษาไว้ได้ มีลาภยศหยิ่งยโส ตนเองสร้างความเดือดร้อนไว้ จากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่เก้า ถ้าเข้าใจได้ลึกซึ้งต่อหลักที่ว่า สำเร็จสมมุ่งหมายให้ถอนตน คือธรรมแห่งฟ้า จึงสามารถเปลี่ยนจากภาวะวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ก็จะไม่ใช้อำนาจจนหมด จึงจะได้เข้าใกล้และทำการศึกษาในกรุณาปณิธานของพระมหาสถามประโพธิสัตว์ ทุกๆชาติก็ควรจะดำเนินตามหลักอำนาจอย่าใช้จนหมดนั่นเอง ในการปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ถ้าเราใช้อำนาจเกินขอบเขต ไม่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ก็ไม่เหมาะกับทางสายกลาง แข็งกระด้างเกินไป ไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ถึงแม้จะมีความสามารถมาก สุดท้ายก็ต้องประสบภัยหรือความโชคร้ายอยู่ แม้จะมีความสามารถ แต่ถ้าไม่บำเพ็ญให้อยู่ในทางสายกลาง ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป และมีชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอน เราจึงต้องสงบลงมา เมื่ออยู่ในช่วงที่ชะตาชีวิตดี หรือมีอำนาจ จะต้องระมัดระวังคำพูดและการกระทำ อย่าได้หว่านเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความพินาศเอาไว้ จึงไม่ต้องเสี่ยงต่อการเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว สอง บุญวาสนาอย่ารับจนหมด ในความเป็นจริงนั้น คนเรามักจะหมกมุ่นมัวเมาอยู่ในโชควาสนาที่เบื้องบนประทานให้แก่เรา ในจุดนี้เราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าหากเราไม่ทนุถนอมรักษาเอาไว้ บ่อเกิดแห่งโชควาสนา ก็จะค่อยๆเหือดแห้งไป ในขณะเดียวกัน สายใยแห่งเหตุปัจจัยที่ให้เรามีโชควาสนา ก็จะขาดสิ้นไปด้วย พระศาสดาขงจื่อได้กล่าวไว้ว่า สุภาพชนสงบสบาย แต่ไม่เย่อหยิ่งลำพอง ท่านซ่งเฉิงอีก็กล่าวไว้ว่า เมื่อเราสร้างความดีงาม โชควาสนาก็จะยืนยาว จะต้องสะสมคุณธรรมความดีงามทุกวัน ก็จะได้บรรลุถึงความโชคดีและความมีทรัพย์ เมื่อคุณธรรมเกินกว่าความมีทรัพย์ ถึงจะมีมากมาย แต่ก็ไม่เต็มเปี่ยม ตั้งแต่อดีตมา ผู้ที่เจริญรุ่งเรือง ไม่มีผู้ที่สูญเสียธรรมและพ่ายแพ้ ดังนั้น พระศาสดาเหลาจื่อจึงได้กล่าวว่า ผู้รักษาธรรมนี้ไม่ต้องการให้เต็มเปี่ยม ผู้นิยมให้เต็มเปี่ยม จะสามารถละทิ้ง จึงไม่เกิดสิ่งใหม่ จากคัมภีร์คุณธรรมบทที่สิบห้า จึงอย่าได้รับบุญวาสนาจนหมด จากที่เจริญรุ่งเรืองก็ต้องเสื่อมทรามเสียหาย เมื่อดีจนสูงสุดก็จะเปลี่ยนเป็นร้าย เมื่อหยางถึงที่สุดก็จะเกิดอิน ดังนั้นจึงมีคำเตือนเช่นนี้ว่า บุญวาสนาอย่ารับจนหมด ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติ เบื้องบนก็จะประทานโชควาสนาให้กับเราก่อน ดังนั้นทุกครั้งที่มีโชคดี เป็นบุญ เป็นวาสนา ก็ต้องไม่ลืมที่จะสร้างสมบุญกุศลด้วย ข้อสาม ระเบียบแบบแผน อย่าใช้จนหมด ถ้าหากว่ายึดถือเคร่งครัดในระเบียบแบบแผน คนรอบข้างก็ไม่สามารถรับได้ไว้ ในทางกลับกัน การรักษาระเบียบแบบแผนเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเน้นหนักอยู่กับระเบียบแบบแผนจนเกินไป ก็จะทำให้ผู้อื่นเกิดความขุ่นเคืองใจ และไม่ชอบใจขึ้น ดังนั้นในคัมภีร์ทางสายกลางจึงได้กล่าวไว้ว่า เมื่อมีการเกิดขึ้น ทุกอย่างจะต้องอยู่ในขอบเขตพอเหมาะพอดี จึงเรียกได้ว่า สมานกลมกลืน ในสมัยที่พระพุทธองค์ได้เคยทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา เป็นเวลาหกปี และยังมีผู้ปฏิบัติด้วยความทุกข์ยากในประเทศอินเดียในสมัยนั้น แต่ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เมื่อพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นเช่นนี้ จึงไม่ทรงปฏิบัติตามอีก ในที่สุดจึงได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ใต้ต้นโพ และเมื่อทรงเห็นดวงดาวมากมายบนท้องฟ้า จึงทรงตรัสว่า สรรพชีวิตทั้งหลาย ล้วนแต่มีพุทธจิตญาณตน อัศจรรย์จริงหนอ อัศจรรย์แท้หนอ หลังจากนั้น พระองค์จึงทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ สี่สิบเก้า ปี เป็นเพราะพระองค์ทรงตระหนักได้ว่า ระเบียบแบบแผน อย่าได้ใช้จนหมด คำว่าระเบียบแบบแผน มีความหมายคือ เป็นแม่แบบและศีลวินัย เราเป็นคนก็ต้องปฏิบัติตัวให้ผู้อื่นเห็นเป็นแบบอย่าง แต่ถ้าหากเอากฎระเบียบเหล่านั้น มาผูกมัด บีบบังคับผู้อื่น ก็จะเกิดการต่อต้าน คัดค้าน การมีระเบียบแบบแผนเป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ควรในเรื่องที่ใหญ่เท่าเมล็ดงานี้ กลายเป็นเรื่องหยุมหยิมจู้จี้ให้คิดเล็กคิดน้อย ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดความยุ่งยากวุ่นวายขึ้น กฎเกณฑ์ทั้งหลายถูกกำหนดไว้อย่างเหมาะสม กิจกรรมจึงดำเนินไปอย่างเป็นกลางเที่ยงตรง ฟ้าดินต่างก็มีกฎเกณฑ์ฤดูกาลทั้งสี่จึงมีครบ และถ้าดำเนินการไปตามกฎเกณฑ์จะไม่เป็นการทำลายทรัพย์สิน และทำร้ายประชาชน นั่นคือเมื่อเข้าใจแล้วก็จะต้องหันกลับมาบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม ฉุดช่วยประชาชนบนโลก ตนเองก็จะอิสระสุขเสรีได้ เมื่อจะปฏิบัติตามพุทธระเบียบ ก็จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกาละและเทศะด้วย อีกทั้งยังจะต้องรู้จักพลิกแพลงตามสถานการณ์ ไม่ใช่เอาพุทธระเบียบมาเป็นข้อบังคับ ขู่เข็นให้ผู้อื่นปฏิบัติ แต่ตัวเราเองควรจะต้องปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่าง กฎระเบียบที่มีอยู่ จึงต้องใช้ให้พอเหมาะ พอดี และรู้จักยืดหยุ่นบ้าง ข้อสี่ คำพูดที่ดีอย่าพูดจนหมด เมื่ออ้างอิงตามคำอธิบายของท่านฝาเอี่ยนที่ว่า เมื่อคำพูดที่ดีพูดออกไปหมดแล้ว ก็จะทำให้คนอื่นคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ว่าดีนั้น ถ้าพูดในทางกว้างๆ ก็มีความหมายว่า มีไมตรีจิตต่อกัน เป็นคำพูดที่ดีงาม เป็นคำพูดที่สวยงาม ด้วยเหตุนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับผู้อื่นนั้น เติบโตงอกงามขึ้น หรืออาจจะทำให้คนเหล่านั้นเดินไปตามทางแห่งสัจธรรมก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ดีอย่างไร ถ้าหากพูดอธิบายอย่างละเอียดจนหมดเปลือก รสชาติก็จะน้อยลงไปครึ่งหนึ่ง ก็จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เป็นแค่เรื่องง่ายๆ ตื้นๆ เท่านั้น ในความเป็นจริง เมื่อทำเกินไป ก็เหมือนกับไม่ได้ทำนั่นแหละ แต่ที่ท่านฝาเอี่ยนได้กล่าวถึงนั้น เป็นความหมายที่ลึกลงไปอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นที่ในทางฝ่ายเซนกล่าวถึงคำว่า พูดจา นิ่งเงียบ เคลื่อนไหว สงบ ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่า อิริยาบถทั้งสี่นี้จะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ไม่อาจแยกออกจากกันได้ ด้วยเหตุนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ควรจะให้ความสนใจที่ เมื่อนิ่งเงียบก็ไม่สามารถสื่อกันได้ แต่ว่าเมื่อพูดจาก็ยิ่งไม่สามารถสื่อกันได้ นั่นเอง และคำพูดที่ดีอย่าพูดจนหมด ยังสามารถนำมากล่าวถึงสัจธรรมที่ลึกซึ้งได้ด้วย ซึ่งไม่สามารถใช้คำพูดมาอธิบายได้ หรือจะใช้แสดงออกถึงเรื่องที่ดี ก็ยังไม่สามารถพูดถึงได้ทั้งหมด จะมากหรือน้อย ก็ต้องเก็บเอาไว้บ้าง ดังนั้น พระศาสดาเหลาจื่อจึงได้กล่าวว่า พูดมากสาระน้อย ไม่เหมือนรักษาความเป็นกลางไว้ จากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ห้า และคำพูดที่น่าเชื่อถือ อาจจะไม่ไพเราะ คำพูดที่ไพเราะ อาจจะไม่น่าเชื่อถือ จากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่แปดสิบเอ็ด ที่ได้กล่าวมานี้ จึงได้รู้ว่าศีลสี่ประการของท่านฝาเอี่ยน เป็นสิ่งสำคัญที่ให้เราใช้ในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นและโลก ดังนั้นพระศาสดาขงจื่อจึงได้กล่าวไว้ว่า หนังสือไม่สามารถสื่อถึงคำพูดได้หมด คำพูดก็ไม่สามารถสื่อถึงความหมายได้หมด และความวุ่นวายที่เกิดขึ้น เป็นเพราะคำพูดคำจา หากกษัตริย์ไม่ปกปิดความลับ ก็จะสูญเสียขุนนางไป หากขุนนางไม่ปกปิดความลับ ก็จะสูญเสียชีวิตไป หากไม่ปกปิดความลับในบางเรื่อง ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ นั่นคือ สุภาพชนต้องระมัดระวังและไม่เปิดเผยความลับ คัมภีร์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวอักษรหรือคำพูด เพียงแต่ต้องอาศัยใจสัมผัสใจ จึงจะรู้ได้ พวกเราซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญปฏิบัติธรรม ยิ่งต้องระมัดระวังคำพูด ควรจะคิดให้รอบคอบก่อน แล้วจึงพูดออกมา มิเช่นนั้น อาจจะต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะสร้างกรรมปากก็ได้